ไปดูกันที่อีกหนึ่งข่าวเช้าด้วย
อืม
พี่ภาคโตนาลี่
โตนาลี่คือตอนนี้ปัญหาก็คือนิวคาสเซิลก็รออยู่ว่า
อ่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือผิดเนี่ย มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าผิดแน่ๆเพราะว่าหนึ่งคือคุณไม่ได้เล่นพนันฟุตบอลเฉยๆ
ใช่คือตัว อ่า
คุณไปแทงบอลทีมที่ตัวเองเล่นด้วย
เขายอมรับยอมรับ
แม้ว่าเกมนั้นนะคุณจะไม่ได้ลงเตะก็ตามตั้งแต่สมัยที่อยู่กับเอซีมิลานคือตอนนี้มันมีข่าวว่าถ้าผิดจริงตอนนี้น่าจะโดน
ใช่
ปีหนึ่งขั้นต่ำ
ใช่
คือปีหนึ่งขั้นต่ำเนี่ยโอ้โห
คือคุณคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ
หายไปปีหนึ่งมันคือเหมือนเหมือน เอ ซี แอล ขาดเหมือนคุณไปทำอะไรอะขนาดนั้นอะ
คือต้อง ถ้าจะไล่ไล่แบบไล่ใหม่ถ้าเกิดแบบคุณผู้ชมอาจจะบางทีอาจจะไม่ได้ตามโตนาลี่ใช่ไหมอาจจะถ้าถ้าจะจะไล่เลยก็คือมันมีข่าวว่ามีนักเตะ นักเตะที่เล่น
อิตาลีสามคน
นักเตะที่เล่นอยู่ในอังกฤษนะครับมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการเล่นการพนัน
อืม อืม
ข่าวต่อมาเนี่ยมันก็จะไล่มาเลยเป็น step เลยคือออกมาเนี่ยก็คือเหมือนแบบรู้แล้วว่าใครแล้วก็ยอมรับว่าเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นฟุตบอล
อืม
ก็คือเล่นเหมือนพวกแบบเกมไอ้ไพ่พวกแบบโป๊กเกอร์แบ็กแจ็คอะไรพวกเนี้ยเล่นในออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจบุกแคมป์ไปสอบสวนที่แคมป์แล้วก็ก็เป็นเนี่ยมีชื่อออกมาหลังจากช่วงนั้นแหละมีชื่อออกมาก็เป็นโตนาลี่กับไอ้อะไรนะ
อืม ซานิโอโลของวิลล่า
ซันอ่าซานิโอโลแล้วก็อีกคนนึงก็ฟัตฟัตเจลลี่
ซึ่งที่ซีนบอกไปว่าคนที่เล่นเป็นเหมือนกับว่าไม่เล่นฟุตบอลแต่ว่าเล่นไพ่เนี่ยอันนั้นเป็นซานิโอโล
อ่า ใช่
อันนั้นค่อนข้างชัดว่าหลักฐานคือไม่ไม่ได้เล่นฟุตบอล
อ่านะครับแต่
แต่ว่าของโตนาลี่เนี่ย
โตนาลี่เนี่ย
อันนี้ชัด
อ่า
คือเล่นฟุตบอลด้วยเล่นพนันนะครับแล้วก็
ใช่
แทงทีมตัวเองด้วย
แทงทีมตัวเองหมายถึงแทงแทงเอซีมิลานตอนที่ตอนที่เขาไม่ได้ลงเล่นไม่ได้มีชื่อลงเล่นในเกมนั้นนะครับซึ่ง
คือเอซีมิลาน อืม
มันมันก็ผิดนะ คือส่วนใหญ่อะเวลานักเตะเล่นพนันทีมตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะไปพนันให้ไม่เสมอก็แพ้
อืม
แต่อันเนี้ยแปลกเนี่ยพนันว่าข้างเอซีมิลานเนี่ยจะชนะ
อืม
ในในเกมที่ตัวเองไม่ได้ลงเล่น เออก็มันก็เลยจะแบบเป็นเคสแปลกๆนิดนึง
แต่คือปัญหาคือไม่ว่าคุณจะแทงว่าจะชนะเสมอหรือแพ้แต่ถ้าเกิดคุณ
อ่า
เล่นทีมตัวเองปุ๊บเนี่ยคือโทษหนักมากก็บอกว่าโทษอาจจะอย่างที่บอกกันไปคือหนึ่งปีขึ้นไปทีเนี้ยตอนนี้ทนายบอกว่าจะขอต่อรองว่าถ้าเกิดรับสารภาพ
อ่า อ่า
ขอโทษแบนลดลงมาได้ไหมเหลือสักสิบเดือนเพราะว่าถ้าเกิดแบนตอนนี้นับไปอีกสิบเดือนเนี่ยมันก็จะไปทันออกสตาร์ทปีหน้าทันทีคือฤดูกาลใหม่
อ๋อคือให้
สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า
คือ ตัดสินลงโทษมาเลย
อืม
ตัดสินลงโทษมาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะนับไปอีกสิบเดือนก็คือเดี๋ยวไปฤดูกาลหน้าก็ค่อยเริ่มใหม่
พอไปเริ่มคือฤดูกาลใหม่คือสิงหาแต่ถ้าเกิดโทษแบนปีนึงเนี่ยมันก็คือปีนึงก็คือเดือนนี้เดือนตุลาคมมันจะไปทบตุลาคมปีหน้าเท่ากับว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะพลาดฤดูกาลใหม่ไปอีกสองเดือนด้วย
เออ ทุกคนได้ประโยชน์หมด อ่า ใช่แปดนัด
อืม
แปดนัดอีกแปดนัดถึงสิบนัดนะรวมฟุตบอลยุโรปถ้าได้ไป
อืม
บอลในประเทศอีก โอ้ยาวนะครับอ่ะก็เนี่ยเขากำลังเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังเจรจาต่อรองคำรับสารภาพแล้วก็หวังว่านักเตะเนี่ยจะได้รับโอกาส ในการแบบยอมรับนะครับ